นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ ค่ายรถยักษ์ใหญ่อย่าง Honda ณ ประเทศจีน เปิดตัวรถยนต์ HUV ไฟฟ้า Honda VE-1 2019 ใหม่ เปิดตัวครั้งแรกที่งาน ออโต้กวางโจว 2018 โดยใช้พื้นฐานเดียวกันกับ Honda HR-V ในตลาดโลก พร้อมลุยในตลาดจีนเท่านั้น Honda VE-1 2019 ใหม่ ถูกพัฒนาขึ้นจากบริษัท Honda และกวางโจว ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่พัฒนาโดย Honda จากประเทศจีน ด้วยการออกแบบที่กระจังหน้า คิ้วกระจังหน้า กันชนหน้า และไฟตัดหมอก พร้อมตัวถังด้านข้าง มีความคล้ายคลึงกับ Honda HR-V เจนใหม่ ส่วนภายในห้องโดยสารมีการปรับเปลี่ยนคันเกียร์ และเพิ่มปุ่มพุชสตาร์ทเข้าไป ขุมพลังของ Honda VE-1 2019 ใหม่ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลัง 163 แรงม้า และแรงบิด 280 นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนที่มีขนาด 53.6 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 340 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC มาพร้อมกับการขับขี่ทั้งหมด 3 โหมด และทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากกันในวันนี้ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่